กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของอร่อยต่างแดนนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมพาคุณผู้ชมไปรู้จักทุกซอกทุกมุมของตลาดเบนถันกันแล้ว ไปดูเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของที่ระลึกนะครับ เครื่องสำอางน้ำหอม อาหารแห้งอาหารสด และดอกไม้ข้างหลังนี้ด้วยสวยๆ ช่วงต่อไปผมจะพาคุณผู้ชมไปชิมอาหารอร่อยของที่นี่นะครับ ซึ่งในตลาดเบนถันแห่งนี้ ขายอาหารทั้งทางภาคเหนือ ภาคกลางและก็ภาคใต้ของเวียดนามมีให้กินทุกภาคเลย แล้วก็อร่อยด้วย วันนี้ผมมีแขกรับเชิญท่านหนึ่งคือคุณปา เธอทำงานอยู่ที่เวียดนามหลายปีแล้ว และวันนี้เธอจะพาเราไปกินอะไรบ้าง ตามผมมาครับ
Kissing my honey, get funky like Bon when he's played by Connery and crafty like Don Corleone. Four. I watching Oliver jam a little more.
สวัสดีครับ และนี่คือแขกรับเชิญของผมนะครับ คุณปาเธอเป็นนักชิมตัวยงของผม วันนี้เราจะไปชิมอะไรครับคุณปา
บุญถิดเนื้องค่ะ เจ้าอร่อยประจำตลาดเบนถันค่ะ
บุญถิดเนื้องก็คือขนมจีนหมูย่างนะครับ ที่เมืองไทยเรามีไหมฮะ
ก็มีค่ะ แต่มันแตกต่างกัน
ที่มีนี่คือหมายว่า ขายในร้านอาหารเวียดนาม แต่อาหารไทยไม่มีนะฮะครับผมบุญถิดเนื้องขนมจีนหมูย่างจะเป็นอย่างไรคุณปา
ใช่ ตามมาเลยค่ะ
ได้ครับ
It's days like these that'll make us happy, like a puppy getting lucky with a lassie. That's all 3 hours passing by with that beat. Singing days like these, kick it.
เมนูเยอะแยะมากมาย
ขนมจีนหมูย่างบุญจ่าวต้มผมว่าคุณปาเราเชิญเจ้าของร้านมาคุยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
เผื่อว่าจะแนะนำอาหารอร่อยให้แม่
ดีค่ะ
เชิญเรียกเจ้าของร้านหน่อยครับเจ้าของร้าน chủ quán
À,
xin mời xin mời
chào anh ạ.
xin mời
Chào chị.
มาเจ้าจิ
xin mời.
Chào. Tôi là con của bà Tám,
Ồ
chủ quán ở đây.
chị bây giờ chị Pa là giới thiệu thưởng thức món ăn Việt Nam ở quán của anh.
Chào anh.
Hôm nay mình thưởng thức cái gì trước đi? Bún thịt nướng.
À, bún thịt nướng chả giò.
Chả giò, người nước ngoài hay thích ăn cái gì?
Chả giò,
Chả giò,
chào tôm.
chảo tôm.
Nights like these when I'm drowning in your eyes. Nights like these when you know that you're
ครับนี่เป็น
Bún thịt nướng ค่ะ
บุ้น thịt nướng คือขนมจีนหมูย่างนะครับแต่วันนี้มีเขาเรียกว่าthập cẩm คือรวมมิตรมีทั้งหมูย่างมีทั้งปอปีทอดใช่ไหมฮะ Còn cái này là
Ở đây là chả giò,
chả giò นะครับภาษาเวียดนามchả giò
ปอเปี๊ยะทอดค่ะ
ปอปีทอด
gỏi cuốn.
Gỏi cuốn บ้านเราเรียกว่าอะไรฮะ
ปอเปี๊ยะสดค่ะ
ปอปีสดที่เมืองไทย của mình có đặc biệt hoặc khác nhau như thế nào hoặc là
Thì trong cái thịt trong đây là mình cũng phải có một ít gia vị.
เจ้าของร้านบอกว่าการทำปอเปี๊ยะสด มันก็เป็นการทำที่ไม่ยากเลยนะครับคือใช้แผ่นแป้งห่อด้วยหมูมีกุ้งแล้วก็มีผักแต่ที่สำคัญคือในตัวหมูและกุ้งเนี่ย ก็ยังใส่ที่เรียกว่าเครื่องปรุงไปด้วยและที่สำคัญคือน้ำจิ้ม ที่เขาบอกว่าการที่จะจิ้มแล้วก็การที่ปรุงรสให้มันอร่อย กินเข้าไปแล้วมันได้ความรสชาติความอร่อยทั่วทั้งปาก และcòn cái này đặc biệt như thế nào?
Chả giò thì mình cái nhân ở trong phối hợp với bánh tráng.
เจ้าของร้านอธิบายได้ละเอียดมากนะครับบอกว่าเวลากิน จ๋ายอหรือว่าปอเปี๊ยะทอดเนี่ยนะครับ
จะได้อรรถรส
มันต้องอรรถรสคือ เวลากัดเข้าไปนะครับมันจะได้ความกรอบ
มีเสียง
มีเสียงกรอบดังในรูหูนะครับตอง บุญถึง เนื้อมัน
Còn thịt nướng, đặc biệt ở đây là thịt nướng, đây mình có một cái bí quyết gia truyền.
คือบุญถิดเนื้อร้านนี้นะครับขายมาตั้งแต่ปีพ.คริสต์ศักราช1945มากี่ปีครับคุณปา50 60 ปี 60 กว่าปีแล้วครับคุณผู้ชมแล้วก็ยังคงรสชาติเดิมของการหมักหมูการย่างหมูการปิ้งหมูซึ่งเป็นรสชาติดั้งเดิมมา กว่า60 ปี โอ้โห ครับคุณปาอุ้ยแต่ก่อนจะทานเดี๋ยวผมขอพริกดีกว่าคนไทยเราชอบก็คือเป็นพริกสดนะครับแล้วก็ ป่นนะฮะ
Ok mời em.
เป็นไงคะ
ไม่ผิดหวังครับคุณปลา ที่คุณปลาเชิญมาทานร้านนี้ หมูสามชั้นที่ลวกอยู่ข้างในนี้นะฮะแม้ทั้งกุ้งเลยซ้ำไปมันรสชาติมันพิเศษมันมีกลิ่นหอมของมันแล้วก็มันมีรสชาติ เค็มนิดๆนะฮะมีกลิ่นของพริกไทยหน่อยๆอร่อยครับคุณผู้ชม
ชิมนะคะ
อ้าวของผมได้แล้วครับคุณปา
ใช่ค่ะ
นี่เป็นบุญผิดนึงนะครับขนมจีนหมูย่างคุณผู้ชม อันนี้คือ
Chạo tôm.
จ่าวโตมจ่าวโตมก็คือกุ้งพันอ้อยนะครับย่างเสร็จแล้วนะครับขนมจีนนะครับมีผักอย่างที่เห็นนี่นะครับ ผักนะครับแล้วก็มีหมูย่างซึ่งเป็นสูตรพิเศษของที่นี่เลย แล้วก็ ปอเปี๊ยะทอดนะครับ
อันนี้ชอบเป็นพิเศษ เลยค่ะอันนี้อร่อยมาก
Nó làm từ tôm á.
โอเคครับเวลากินทำยังไงครับคุณปา
ก็ใช้น้ำจิ้มตักราดนะคะ
อ๋อครับผมเวลากินนะครับเอา เราเรียกว่าน้ำจิ้มเหรอฮะ ราดลงไป น้ำปลาหวานนี่นะครับ ปรุงจากน้ำปลาของครูกวกน้ำปลาคุณภาพดีของเวียดนามเลยนะครับผสมน้ำตาลแล้วก็น้ำมีน้ำส้มในนี้ชิมนะครับ
ถ้าบุญติดเนื้อที่กินที่เมืองไทยจะรสจะอีกแบบหนึ่งเพราะว่าเขาจะเป็นหมูย่างด้วยตะไคร้หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อจะต่างจากของเวียดนามเวียดนามจะเป็นหมูย่างเป็นชิ้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองชิมคำหนึ่งนะครับ ขนมจีนเหนียวนุ่ม หมูย่างรสชาติดีมากครับ ผม หอมแล้วก็มีรสชาติหวาน ไม่มากเค็มนิดๆส่วนน้ำจิ้มน้ำปลาหวานของเขาผมว่ากลมกล่อมมากครับซึ่งเป็นสูตรพิเศษของทางร้านบ่าตามเลยนะครับอร่อยครับ
Lucky for that, I'll sing about days like these.
ครับผมคุณผู้ชมครับถ้ามีโอกาสผ่านมาที่ตลาดเบนถันนะครับแวะมาที่ร้านบ่าตามนะครับ
ตาม
ถนนซอยเรียกว่าถนนกลางถนนใหญ่เลยตรงเข้ามาอยู่ซ้ายมือนะครับ
งอน พามาอีกที่หนึ่งอันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะบันแบวเวค่ะ
คือ บันแบวเฮเหรอโอเค
ร้านนี้จะมีคนมาทานกันเยอะมากสังเกตได้จากจะมีเก้าอี้รอคิวกัน
อ่าฮะ อ๋อครับผม ก็คือมันเป็นเหมือนอาหารทานเล่นใช่ไหม
ก็ประมาณนั้นค่ะ
ก็กินให้อิ่มก็ได้เนาะ
แต่ก็อิ่มนะคะ
Say I chose to be alone. Who wants
บันแบวเฮ
ค่ะ
อ๋อ
ลองเลยค่ะ
ลองครับ มันเหมือนแป้งแผ่นแป้ง
นี่ค่ะบันแบวน้ำราดน้ำจิ้มเนี่ยค่ะ
ครับ แป้งเหนียวนะครับนุ่ม ข้างในเป็นถั่วเขียวนะฮะออกรสชาติเค็มๆหน่อยๆแล้วก็ น้ำซอสเขาจะออกรสชาติหวานหอมกลิ่นกุ้ง ข้างในเป็นกุ้งสดครับแล้วก็มีแผ่นแป้งห่อไว้แล้วก็เอาไปนึ่งใช่ไหมฮะเหมือนสาคู
คล้ายๆ
นะครับคล้ายๆสาคูนะฮะผมลองชิมดู รสชาติอร่อยครับ แป้งเหนียวกว่าเมื่อสักครู่นี้แล้วก็กุ้ง เป็นกุ้งสด รสชาติ หอมอร่อย บันแบวเฮเนี่ยเฮนี่คืออยู่ทางภาคกลางของประเทศเวียดนามเลยครับก็คือเหมือนเป็นอาหารภาคกลางนะครับเมื่อสักครู่นี้เราทานบุ้นเห็ดเนื้อนั่นคือของทางภาคใต้นะครับมันเป็นอาหารทางภาคกลางของเวียดนามนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ และอาหารเวียดส่วนใหญ่จะเป็นแบบเป็นคำเล็กๆนะคะ
ครับ
เพราะว่า จะเป็นพระราชวังเป็นชาววังเยอะค่ะ
หนึ่งจาน 13,000 ดอง
ประมาณ
ก็ประมาณเกือบๆ20
20
บาทครับ นี่คือ จ๋าหยอเป็นหมูยอของทางเว้ฮะซึ่งจะแตกต่างจากทางภาคเหนือและภาคใต้ด้วย
จาน
กลิ่นรสชาติหอมมากหอมหอมกลิ่นใบตองที่ห่อแล้วก็ผมว่ารสชาติน่าจะแตกต่างหมูนุ่มและเนื้อกรอบ
หอมใบตอง
The rain is better when something is wrong.
อร่อยมากเลยครับคุณปา
ค่ะ
พาไปกินวุ้นเห็ดเนื้อนะครับขนมจีนหมูย่างแล้วก็บันแบวหุยขอบคุณคุณปามากที่ให้โอกาสมาเป็นแขกรับเชิญเดี๋ยวช่วงหน้านะครับผมมี ตลาดเบ้นทันตอนกลางคืนเป็นยังไงนั้น ช่วงต่อไปชมกันครับ กินต่อดีกว่า